คือก้าวแรกที่เข้ามาที่นี่นะคะ คือบรรยากาศมันไม่เหมือนโรงพยาบาลนะคะ คือมีสนามเด็กเล่นให้น้องได้เล่น มีภาพสัตว์ที่แปะห้องอะค่ะ บรรยากาศมันดูดี คือชักจูงเด็กให้ไม่ไม่กลัวค่ะ น้องไม่กลัวที่จะเข้าโรงพยาบาล เพราะว่าน้องจะเป็นคนที่กลัวเข็ม และพี่พยาบาลก็น่ารักคอยชักชวน พูดคุยใช้น้ำเสียงที่น่ารัก คุณหมอก็แบบใช้น้ำเสียงน่ารักพูดคุยกับน้อง และที่สำคัญค่ะ เวลา น้องไม่สบายจากการฉีดวัคซีนหรือจะมีมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีพี่พยาบาลคอยติดตาม โทรสอบถาม หรือถ้าคุณแม่สงสัยโทรกลับมาถาม คุณพี่พยาบาลก็จะตอบน้ำด้วยน้ำเสียงที่น่ารัก แล้วก็ให้ข้อมูลที่แบบชัดเจนค่ะ อันดับแรกนะคะคือใกล้บ้านเลยค่ะ แล้วก็ที่โรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อยนะคะ มีแพทย์เฉพาะทางทางเด็กค่ะ แล้วก็มีพี่พยาบาลที่น่ารักค่ะ แล้วก็ที่นี่คือมีโปรแกรมการฝากครรภ์โปรแกรมการคลอดคือคุณแม่ชอบที่นี่คือมีโปรแกรมทั้งสองอย่าง คุณแม่ชอบมากก็เลยวางแผนจัดการเลือกที่นี่และบรรยากาศที่นี่ก็ดีด้วยค่ะ
ขอขอบคุณที่ดูแลหนูเป็นอย่างดีค่ะ